สวัสดีครับผมชื่อโกนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อปังปอนนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเกมนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเต็มนะครับ
ครับ ตัวโทรศัพท์มาใส่นี่
พอเขาซื้อให้
พ่อโตคือรวยแท้
บ่ฮู้คือกัน
โทรศัพท์รุ่นหยังนี่
ไอโฟนเบิ่งที่ล่ะ
เด้ โอเค
โอ้ไอโฟน
เด้แม่นไอโฟนบ่นี่โอ้แม่นไอโฟนได้นี่
บ่รู้คือกัน
เอา
โอ้ย ไอโฟนนี่อย่ามาเถียงเลยนี่
แม่นบ่
แม่น
หันใส่กล้อง
ไอโฟนนี่นี่
แม่นบ่
เบิ่งนี่ล่ะไอโฟนเบิ่ง ดูเบิ่งนี่ไอโฟน
แม่นบ่
สามกล้องเห็นบ่นี่สามกล้องไอโฟน โอ้ย เห็นบ่นี่ไอโฟนนี่สามกล้องสามกล้องไอโฟน อันนี้ที่สแกนลายนิ้วมือ
อ๋อ
จักไหม ไอโฟน โอ้โอ้ไม่
ราคาจักบาทนี่
40,000
ปืนก็แพงแท้
บ่รู้คือกันก็เฮาเป็นคนไปซื้อให้
บ่
แม่นเฮาถ่ายอยู่เฮียน เฮาอยากได้พอเฮาเลยซื้อให้
โอ้ยอยากได้นี่เนาะจักสิมีวาสนาได้บ่บุ
บ่รู้เด้อ
แต่40,000พุ่นเนาะ
เรื่องนี้เฮาบ่รู้นำเด้อ
บ่
สิได้บ่
มันไอโฟนบ่นี่
โอ้อยากได้แท้ไอโฟน
โอ้อยากได้แท้ไอโฟนนี่นะ มันไอโฟนมัน
เนาะเฮาก็บ่ฮู้คือกันเด้นี่
เห็นบ่สามกล้องมันมีสามกล้อง
ไอโฟนมีสามกล่องอยู่บ่มีเห็นแต่สี่กล่อง
นี่
เออรุ่นใดนี่รุ่นล่าสุดเลยรุ่นใดนี่
ล่าสุดแล้วพอซื้อมาให้มื้อวานนี่
โอ้ยคือได้ใส่ไอโฟนงามแล้วว่ะ โอ้
พอซื้อให้
นี่ไอโฟน ได้ใส่งามแล้วว่ะ
พอซื้อให้
โอ้พวกเฮาบ่มี
เฮาคือบ่เนาะ
เนาะ เด็กๆไอโฟน
โฟน พอซื้อให้
เอาไปกลับเฮา จังได๋เนาะจังได๋ไอโฟนคือจังบักปอน พอซื้อให้พอเฮาบ่มีปัญญาซื้อดอกเนาะ เออ
บ่เป็นหยังดอกโก้
เออ
พอเฮามันบ่ได้รวยให้มันมีประโยชน์ภาษาไอโฟนเฮาใหญ่ขึ้นเฮาจังหาเงินเอาก็ได้
ขอบคุณเพื่อนไปเฮา
ไป หาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากับพ่อแม่เฮาไปเพื่อน
ไป เฮา
ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube บ้านนอกเดอะซีรีส์ครับ ถ้าใครชอบทีมงาน YouTube บ้านนอกเดอะซีรีส์ ก็ฝากกดติดตามนะ
กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ
ไลค์นะครับ
ครับนี่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ